กินเท่าไหร่มันก็ยังไม่อ้วนสักที มันต้องแก้ยังไงดี หากใครนะครับที่กำลังเจอปัญหานี้อยู่นะครับ ดูคลิปนี้ให้จบผมรับรองว่าจะเห็นผลขึ้นแน่นอนครับ สาเหตุหลักๆของคนที่กินแล้วน้ำหนักยังไงก็ไม่ขึ้นนะครับ เกิดจากว่าคนที่อยากที่จะมีน้ำหนักตัวที่มากขึ้นเนี่ยทำให้ตัวเองดูตัวใหญ่ขึ้นอวบขึ้น มักจะชอบเข้าข้างตัวเองว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนที่กินเยอะแล้ว แต่จริงๆแล้วนะครับคุณกินไม่ถึงนั่นเอง การกินไม่ถึงนะครับคือการที่กินแคลอรี่โดยรวมทั้งวันไม่ถึงค่า TDEE หรือว่า Total Daily Energy Expenditure นะครับหากคุณกินแคลอรี่ถึงหรือว่าเกินค่า TDEE นะครับคุณก็จะสามารถเพิ่มน้ำหนักตัวได้นั่นเองครับหากใครนะครับที่ไม่รู้ว่าวันหนึ่งเนี่ยเราต้องกินอะไรบ้าง ต้องกินสารอาหารอะไรบ้าง และวันหนึ่งเองเนี่ยเราต้องใช้พลังงานไปเท่าไหร่บ้างนะครับผมถ้าเกิดว่าใครไม่รู้นะครับสามารถที่จะเข้าไปดูในลิงก์นี้ได้เลยนะครับผมเพราะว่าลิงก์นี้นะครับผมได้ทำคลิปเอาไว้แล้วนะครับบอกรายละเอียดทุกอย่างเลยตั้งแต่ต้นจนจบนะครับผมเข้าไปดูได้เลยนะครับวิธีแก้สำหรับคนที่กินยังไงน้ำหนักก็ไม่ขึ้นนะครับคือ 1. เปลี่ยนชนิดของอาหารให้มีแคลอรี่ที่สูงขึ้นนะครับยกตัวอย่างเช่น ถ้าเกิดว่าเป็นข้าวนะครับผมก็เปลี่ยนเป็นข้าวโอ๊ตขนมปังและเส้นต่างๆนั่นเองครับ 2. กินโปรตีนให้ถึง หากคุณต้องการเพิ่มน้ำหนักหรือว่าเพิ่มกล้ามเนื้อนะครับคุณควรที่จะทานขั้นต่ำอยู่ที่ 1.8 กรัมของ 1 น้ำหนักตัวต่อ 1 กิโลกรัมนั่นเองครับยกตัวอย่างเช่น ถ้าเกิดว่าคุณน้ำหนักตัวอยู่ที่ 60 กิโลกรัมคุณควรที่จะทานโปรตีนขั้นต่ำอยู่ที่ 108 กรัม 108 กรัมไม่ใช่น้ำหนักอกไก่นะครับหลายๆคนชอบเข้าใจผิด อกไก่ดิบ 100 กรัมจะมีโปรตีนอยู่ที่ 24 กรัมนั่นเองครับหากคุณต้องการกินโปรตีนที่มาจากอกไก่เท่านั้น คุณจะต้องกินอกไก่ดิบ 450 กรัมต่อ 1 วันเท่านั้น อกไก่ที่ผมพูดถึงนะครับมันเป็นแค่ตัวอย่างเท่านั้นเองนะครับจริงๆแล้วนะครับคุณสามารถที่จะทานโปรตีนจากแหล่งอื่นๆได้นะครับ 3. เพิ่มการกินไขมันดี ไขมันควรได้รับขั้นต่ำอยู่ที่ 0.8 กรัมของน้ำหนักตัว 1 กิโลกรัม ไขมัน 1 กรัมนะครับเราจะได้ 9 กิโลแคลอรี่ที่เป็นพลังงาน ยกตัวอย่างเช่น หากคุณน้ำหนักตัว 60 กิโลกรัม ถ้าเกิดว่าคุณต้องการกินไขมัน 48 กรัม เพราะฉะนั้นก็เอา 48 คูณ 9 คุณก็จะได้ 432 กิโลแคลอรี่แล้วครับหลายๆคนนะครับชอบกลัวการกินไขมันดี เพราะว่าคิดว่าการกินไขมันดีนะครับหรือว่ากินไขมันต่างๆเนี่ยคิดว่าแคลอรี่มันเยอะไม่สำคัญ กลัวการกินเข้าไปแล้วไขมันจะมากขึ้นแต่จริงๆแล้วนะครับมันช่วยระบบฮอร์โมนต่างๆนะครับและยังทำให้เราสามารถกินแคลอรี่ให้ถึงปริมาณที่เราต้องการได้อีกด้วยนะครับผมไขมันที่ดีนะครับได้จากน้ำมันมะกอกถั่วเปลือกแข็งต่างๆเมล็ดเจียปลาแซลมอนหรืออะโวคาโดนั่นเองครับ 4. เพิ่มมวลกล้ามเนื้อโดยการเล่นเวทเทรนนิ่งครับการเพิ่มมวลกล้ามเนื้อนะครับไม่จำเป็นต้องเล่นให้ใหญ่มวลคือค่ากล้ามเนื้อที่อยู่ในร่างกายของเราหรือว่า soft lean mass ยิ่งมีกล้ามเนื้อเยอะก็จะยิ่งทำให้เรานะครับมีน้ำหนักตัวที่มากขึ้นได้นั่นเองครับการเพิ่มกล้ามเนื้อให้มากขึ้นนะครับก็ขึ้นอยู่กับอาหารและโภชนาการที่เราต้องกินเข้าไปในร่างกาย หากเรายกเวทอย่างเดียวแต่กินไม่ถึงค่า TDEE ก็ไม่สามารถที่จะเพิ่มกล้ามเนื้อได้นะครับสรุปแล้วนะครับถ้าเกิดว่าคุณนะครับต้องการเพิ่มกล้ามเนื้อหรือว่าเพิ่มน้ำหนักตัวให้มากขึ้นนะครับคุณต้องใส่ใจในเรื่องของอาหารโภชนาการและสารอาหารนะครับคุณอย่าคิดไปเองว่าคุณเองเนี่ยเป็นคนที่กินเยอะแล้วนะครับผมคุณเองจะต้องจดทุกอย่างเพื่อความแม่นยำและสุดท้ายนะครับเราจะได้กลับมาแก้ไขในส่วนที่เราพลาดไปนั่นเองครับ และสุดท้ายนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ที่ช่อง fitdesign Prime ของเราด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้เรียบร้อยแล้วครับ สวัสดีครับ